ประเทศไทยเคยมีคำกล่าวที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประเทศไทยเคยมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ในยุคสมัยนี้ ที่ผ่านมาแต่ละครั้งแต่ละหน บริหารไปผิดทิศผิดทาง ทำประเทศไทยกลายเป็น ในนามีสารเคมี ส่วนในน้ำมีหายนะครั้งยิ่งใหญ่ ที่กำลังถูกทำลายถูกกลืนกิน ทุกสิ่งมีชีวิต ทุกแหล่งน้ำของประเทศไทยด้วยการระบาด ของปลาหมอคางดำ ท่านประธานที่เคารพครับ นับเป็นอาชญากรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีประเทศไทยมา ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกว่า ห้าแสนสองหมื่น รายกินพื้นที่กว่า เจ็ดสิบหก อำเภออยู่ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศกำลังเผชิญวิกฤตอย่างหนัก ท่านประธานที่เคารพครับ มันเลวร้ายถึงขนาดว่าฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในประเทศไทยที่มีกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า แห่งทั่วประเทศกำลังได้รับผลกระทบโดยตรง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความเสียหายมันคือความสูญเสียอาชีพสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียความมั่นคงในชีวิตมองไม่เห็นอนาคตของพี่น้องประชาชนและเกษตรกรคนไทยว่าจะประทังชีวิตต่ออย่างไรจะใช้อาชีพใดในการเลี้ยงดูปากท้องของพี่น้องประชาชน คนที่มีบ่อ ส่วนตัวมีที่ดินส่วนตน ก็ต่างขายเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายเพื่อประทังชีวิต ส่วนใคร ที่เช่าเขารายปีรายเดือนก็หมดสิ้นซึ่งหนทางครับว่าจะเลี้ยงสัตว์น้ำอะไร เพราะฟังคำโปรยของฝ่ายภาครัฐไม่รู้จะเลี้ยงอะไรแล้วท่านประธานเหลือแต่บ่อที่เต็มไปด้วยผักบุ้ง มันไปต่อไม่ได้ มันถึงทางตันมันไม่รู้จะไปทางไหนเพราะรัฐนี้บ้านนี้เมืองนี้ไม่ช่วยอะไรเขาเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เอ้าผมถามว่าแล้วจะให้ช่วยยังไง จะให้รัฐบาลช่วยยังไง ผมขอบอกครับท่านประธานว่า สิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ตัวเลขความเสียหายที่มันสูงขึ้นครับณขณะนี้ประเมินมูลค่าความเสียหายกว่า สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทต่อปี ท่านยังจะบอกไม่เยอะอีกเหรอครับ นี่ต่อปีนะ คูณกับจำนวนของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องเผชิญอยู่ มันคือความเจ็บปวด มันคือตัวเลขทางเศรษฐกิจนี่ยังไม่นับว่าต้องขาดดุลทางการค้าในการนำเข้าสัตว์น้ำจากต่างประเทศทุกๆปีและต่อไปคงไม่มีอีกต่อไปแล้วท่านประธานไม่แน่ใจท่านประธานชอบหรือเปล่าปลาสลิดบางบ่อ ต่อไปไม่มีนะท่านประธาน ปลาทูแม่กองนี่สสแม่กองนั่งอยู่แถวนี้ต่อไปก็ไม่ได้ลองลิ้มชิมรสจะเป็นปลาจากต่างประเทศเสียทั้งหมดหรือไม่ก็ปลาในห้างที่เขาเจาะคางบอกยี่ห้อเอาไว้ว่าเลี้ยงในบ่อปูนฟาร์มใหญ่ จะกินกันเหลืออยู่แค่นั้นท่านประธานถ้าปล่อยไว้แบบนี้ นี่คือสัญญาณหายนะที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และพวกผมยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ให้ปล่อยสถานการณ์ให้เป็นแบบนี้ท่านประธานครับ ถามว่าหน่วยงานภาครัฐ ปล่อยให้แหล่งน้ำธรรมชาติทุกสาย มีแต่ปลาหมอคางดำแล้วบอกเขาให้เขาปกป้องป้องกัน ให้รัดกุม ถามว่าบ่อชาวบ้านร้อยไร่สองร้อยไร่ เปิดก๊อกน้ำใส่บ่อไหวเหรอ ถ้าเปิดก๊อกน้ำใส่บ่อไหวท่านจ่ายค่าน้ำให้เขาหรือเปล่า แต่มันเปิดไม่ไหวก็ต้องเอาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่ในแหล่งน้ำธรรมชาติทุกหยด มันมีพันธุ์ของปลาหมอคางดำทั้งนั้น เขาลงทุนหลักหมื่นหลักแสน ปล่อยน้ำจากธรรมชาติเข้าไปแป๊บเดียวปลาหมอคางดำหลุดไปห้าหกตัวไปหมดครับลงทุนไปห้าหกแสนไม่เหลือท่านประธาน และปัญหามันคาราคาซัง และซ้ำเติมด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวความเงียบของรัฐบาลที่นิ่งนอนใจปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องสู้กับทุกวิกฤตแต่เพียงลำพัง ท่านประธานครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ ผมพูดมาในสังคมได้เริ่มรับรู้แล้ว เพราะสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆก็ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนรับรู้แล้ว แต่ก็มีการตั้งคำถามว่าไอ้ที่หน่วยงานภาครัฐ นั่งกันทำกันไปเนี่ยมันถูกทิศถูกทางหรือยังไอ้ที่ออกมาตรการนั่นอนุมัติเงินเงินนี้มันถูกทิศถูกทางหรือยัง ผมบอกว่ามันจะไม่ถูกทิศถูกทางเลยถ้าไม่ติดกระดุมให้ถูกตั้งแต่เม็ดแรก มันเกิดขึ้นมาอย่างไรมันมีที่ไปที่มาอย่างไรท่านประธานดู เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชื่อของปลาหมอคางดำถูกระบุในเอกสารเป็นกระดาษครั้งแรกของประเทศไทยณขณะนั้นเป็นช่วงปลายสมัยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรแต่การขออนุญาตเป็นช่วงเวลาที่ท่านได้เปลี่ยนผ่านไปแล้วมีการระบุหนังสือจาก ซี พี เอฟ ชัดเจนลงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรมประมงทำหนังสือตอบรับชัดเจนว่าอนุญาตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีพยานหลักฐานชัดเจนในชั้นกรรมาธิการขอไปหมดแล้ว ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บอกว่าการนำเข้าอนุญาตได้แต่ต้องมีเงื่อนไขนะ ต้องมีเงื่อนไข มีหนังสืออีกครั้งใน บริษัท ซี พี เอฟ ลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี ห้าหนึ่ง กรมประมงอนุญาตวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี ห้าหนึ่ง ตอบกลับมาบอกว่าอนุญาตแต่ทั้งสองครั้งยังนำเข้าไม่ได้ เพราะบริษัทผู้ขายพันธุ์สัตว์น้ำเขายังไม่พร้อม พอเขาไม่พร้อมเสร็จปุ๊บก็ยังมีความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะต้องนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาให้ได้ จึงเป็นที่ไปที่มาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขออนุญาตอีกครั้ง ซี พี เอฟ ทำหนังสืออีกหน ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และกรมประมงก็ตอบกลับเหมือนเดิมในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บอกว่านำเข้าได้ แต่ต้องมีเงื่อนไข หนึ่ง เงื่อนไขคือต้องตัดตัวอย่างครีบปลาเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ ให้กับกรมประมง สอง ต้องทำรายงานให้กับกรมประมงถ้าเกิดยุติและทำลายสัตว์น้ำวิจัยทิ้งเสีย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นปี ห้าสาม ก็ได้มีการซื้อพันธุ์สัตว์น้ำวิจัยจากประเทศกาหน้า โดยบริษัท ซี พี เอฟ สั่งซื้อจำนวน สองพัน ตัว ปลา สองพัน ตัวนี้ก็บินลงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมประมง บอกว่าได้รับรายงานว่าเมื่อปลาหมอคางดำ landing ที่สุวรรณภูมิตายทันที หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว และหลงเหลือ หกร้อย ตัวเข้าไปสู่งานศูนย์วิจัย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราก็สงสัยว่าในเมื่อเข้ามาแล้วในตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย มันมีการทำตามคำ เงื่อนไขตามคำขอที่ ไอ บี ซี ระบุหรือเปล่า สรุปก็คือเขาบอกว่าเขาซื้อปลามาตัวเล็กเกินไป ไม่สามารถตัดครีบปลาได้ ก็เลยไม่สามารถเก็บ ดี เอ็น เอ ได้ ทำสังคมทำพี่น้องประชาชนงงกันทั้งบ้านทั้งเมือง ผมขออนุญาตถามท่านประธานอย่างนี้ สมมุติว่าผมไปเที่ยวอ่างทอง และผมขออนุญาตเข้าบ้านท่านประธาน ท่านประธานบอกณัฐชา คุณเข้าบ้านผมได้ แต่คุณต้องถอดรองเท้าก่อน ข้อที่สองคุณถอดรองเท้าเสร็จแล้วคุณล้างเท้าก่อน ผมอนุญาตให้คุณเข้าบ้านผมได้ เสร็จปุ๊บผมเดินเข้าบ้านท่านประธาน ใส่รองเท้าพร้อมดินโคลนเลอะเปื้อนเข้าไปเลย นั่นหมายความว่าผมได้รับอนุญาตจากท่านประธานไหม ถ้าท่านประธานเป็นเจ้าของบ้านท่านประธานก็คงไล่ผมออกไป ทำไม่ทำตามเงื่อนไขกายคุณกลับไปเลย คุณก็ต้องทำแบบนี้ สุดท้าย ไม่ได้ทำตามเงื่อนไข แต่บอกว่าเงื่อนไขมันทำไม่ได้ แต่ฉันจะนำเข้ามานำเข้ามาเสร็จปุ๊บ บอกว่าหกร้อยตัวที่เข้าศูนย์วิจัย เข้าสู่งานวิจัยเสร็จปั๊บ เราถามว่าแล้วสัตว์น้ำวิจัยไปไหนหมดทำไมถึงยุติโครงการ เขาบอกว่า นี่เขารายงานมานะ ว่าปลาเข้ามาเสร็จปุ๊บหกร้อยตัวในวันที่ยี่สิบสองธันวาปีห้าสามเสร็จปุ๊บวันที่ยี่สิบสี่ตายไปอีกสี่ร้อยตัวแต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือต้นเดือนมกราปีหกห้าสี่ตายอีกสองร้อยตัวกลางเดือนมกราตายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตัวพอเกือบสิ้นเดือนมกรา ตายอีกอีกห้าสิบตัวผมงงมากท่านประธาน คือสัตว์วิจัยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสำคัญ และแต่ละตัวเนี่ยมันมีอานุภาพการทำลายล้างสูง เขาถึงต้องตั้งคณะกรรมการ ไอ บี ซี มาเพื่อกลั่นกรองความเสี่ยงทั้งหมด ว่าแต่ละตัวมันเสี่ยงยังไงต้องระมัดระวังอย่าให้มันหลุดเล็ดลอดไปและผมก็งงว่าไอ้รายงานที่มันกอดคอกันตายหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยทุกวันไอ้วันนี้ตายสี่สิบห้าตัวเอ้ยอีกห้าตัวมึงตายให้ครบนี่กูจะได้ตายห้าสิบตัวครบเต็มจำนวนเต็มสิบมันเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ เขาจะไปกอดคอตายกันตามตัวเลขจำนวนได้ยังไงสังคมก็ตั้งคำถาม เราก็บอกว่าเฮ้ยและสุดท้ายเงื่อนไขมันเป็นยังไงกันแน่ เราบอกว่าเงื่อนไขแรกไม่เป็นไรมาเงื่อนไขที่สองคุณยุติโครงการแล้วคุณได้แจ้งกรมประมงหรือเปล่า เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับท่านประธาน เขาบอกว่าเขาทำตามเงื่อนไขแล้วโดยเขาโทรแจ้ง ท่านประธานครับฟังไม่ผิดนะ เขาโทรแจ้ง นี่มาตรฐานชัดเจนนะ เคยอยากนำเข้าครั้งที่หนึ่งมีหนังสือส่งต่อมีหนังสือตอบกลับครั้งที่สองมีหนังสือส่งต่อมีหนังสือตอบกลับครั้งที่สามมีหนังสือส่งต่อมีหนังสือตอบกลับพอยุติโครงการบอกเรียบร้อยแล้วโทรแจ้ง มันผิดวิสัยบริษัทยักษ์ใหญ่คุณภาพสูง ทำได้ยังไงนี่คุณบอกว่าโทรแจ้งเรียบร้อยแล้วแต่เชื่อไหมครับท่านอธิบดีกรมประมงยืนยันในชั้นกรรมาธิการบอกไม่เคยมีบันทึกไว้ในหนังสือตรวจรับ หลังจากท่านอธิบดีกล้าหาญในการตอบความจริงว่าไม่เคยได้รับมาก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่จะต้องส่งคืนสองโหลหรือการยุติโครงการที่บอกว่าต้องส่งรายงานและต้องทำลายทิ้งไม่เคยได้รับ ไอ้ที่โทรไปก็ยังหาตัวไม่เจอว่าโทรหาใคร วันนี้ยังมิสคออยู่หรือเปล่า แต่สุดท้ายเขาบอกไว้อย่างนั้นว่าโทรบอกแล้วเรื่องเลยจบแต่สิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับท่านประธาน สิ่งที่มันตามมาคือเขาโทรไปบอกเสร็จไม่ว่าเขาบอกเขาทำลายทิ้งหมดแล้ว นี่ทำลายทิ้งหมดแล้วโดยการเอาไปฝังกลบโรยปูนขาว ฝังกลบด้วยดินโรยปูนขาวกลัวไม่ตายสร้างตึกทับด้วย พอกรรมาธิการจะไปดู ว่าคุณฝังตรงไหนว่าคุณกลบตรงไหนคุณบอกว่าไปดูไม่ได้ ฉันกลัวว่ามันจะแพร่ระบาดไปไกลฝังเสร็จโรยปูนขาวเสร็จสร้างตึกทับไปเลย มันน่าสงสัย นี่คือสิ่งที่พวกผมทำได้รายงานต่อสภาไปแล้วหน่วยงานภาครัฐรู้แต่ไม่ทำอะไรเลยและให้ผมอยู่เฉยได้ยังไงสุดท้ายท่านประธาน ปลาหมอคางดำ เจอครั้งแรกในราชอาณาจักรไทยในสมัยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร นั่นเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นและเจอสายพันธุ์ปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติครั้งแรก ของประเทศไทย นี่ท่านประธานไล่เลียงกันมาถึงตอนนี้แล้วเมื่อได้รับแจ้งว่าเจอปลาหมอคางดำครั้งแรกแต่ไม่มีการทำอะไรหลังจากนั้นก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องหน้าต่อไปพี่บุธินัน นี่คือสิ่งที่เราติดตามความใกล้ชิดว่าเฮ้ยมันมาจากไหนและที่ไปที่มามันเป็นยังไง มีการตรวจ ดี เอ็น เอ โดยกรมประมง ก็ตรวจสอบว่า ดี เอ็น เอ ของปลาที่มันหลุดอยู่ในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันดันมี ดี เอ็น เอ เดียวกันชิดกันเป๊ะ มันตรงกันเป๊ะเลย ไม่ว่าจะอยู่ในนี่พบในอีกเจ็ดจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีระยองประจวบชุมพรสุราษฎร์ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน ดี เอ็น เอ มันบอกว่าตรงกันเป๊ะเลยเหมือนมาจากพ่อแม่เดียวกันปู่ย่าตายายเดียวกัน และ เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าแล้วปู่ย่าตายายมันเนี่ยมาจากไหน
ท่านประธานครับ
ครับท่านชัยวัฒนาประท้วง
ท่านประธานที่เคารพครับกับผม วิ่งมาคือกระหอบชัยวัฒนาเตนรัตน์เพื่อไทยมหาสารคามครับ ผมขอประท้วง ตามข้อเก้า ข้อหกสิบเก้า แล้วก็ข้อเจ็ดสิบเอ็ด ภาพที่สามครับ ท่านผู้อภิปราย ได้กล่าวความเท็จ ว่าปลาหมอคางดำนี่ เข้ามาในปีนายกยิ่งลักษณ์ท่านดูครับในจอครับ มูลนิธิไบโอไทยครับ ออกสื่อทั่วประเทศ นี่ผมแท็บมาจากช่องสามขอบคุณท่านสรยุทธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับความแรก
ท่านท่านชัยวัฒนาครับ
ถ้าท่านณัฐชาไม่เชื่อถามท่านผลิตครับ
ท่าน
วัชรศิลป์ครับน้าใครครับเป็นนายกรัฐมนตรีปีห้าสาม
ท่านประท้วงว่าอะไรครับท่านชัยวัฒนา
ท่านประท้วงผมประท้วงว่า เสียดสีใส่ร้ายด้วยความเท็จหกสิบเก้าครับเต็มเต็มเลย ดูครับอยู่ในอยู่ในจอครับ มูลนิธิไบโอไทยครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านท่านประท้วงโดยเอา
ท่านเอ่ยชื่อนายกยิ่งลักษณ์เต็มเต็ม ท่านต้องถอนครับ เป็นบุคคลภายนอกด้วย
ไม่ ท่านท่านชัยวัฒนาครับอย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะผมผมผมนั่งฟังอยู่นะครับ ท่านผู้อภิปรายเนี่ยได้ไล่ไทม์ไลน์ ตั้งแต่ปีผมนั่งฟังอยู่ตั้งแต่ปีสี่เก้า นะครับมีการขอ เอ่อเอกสาร จากบริษัทเอกชนเอ่อแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีปีห้าหนึ่ง ห้าสามอะไรแบบเนี้ยท่านก็ไล่ไทม์ไลน์ของท่านมา
ผมก็ฟังครับท่านประธานครับ
จนกระทั่งมาถึงปีห้าสี่
ความเคารพ
ห้าห้าตอนนี้ถึงปีหกสิบแล้วครับก็กำลังนั่งฟังอยู่ครับว่าจะดำเนินการไปถึงตรงไหนนะครับ
ผมประท้วงว่าเอ่ยชื่อบุคคลภายนอก
ก็ก็ยังยังอยู่ในประเด็นครับท่านชัยวัฒนาครับขอความกรุณาครับให้ให้ให้ต่อเสียเวลาครับ
ต้องถอนก่อนครับ ไม่เสียเวลาหรอกครับมันเสียหายครับท่านไม่มีโอกาสมาชี้แจงตอบโต้ในสภาเอ่ยชื่อเต็มๆเลยครับ
ถอนว่าอะไรครับ ถอนว่าอะไรนะครับท่านชัยวัฒนา ให้ถอนว่าอะไรครับ
นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปีห้าสี่
ท่าน ท่านประธานครับ
แต่เอกสารของมูลนิธิไบโอไทย
ท่านชัยวัฒนาครับ ท่านชัยวัฒนาครับ ท่านท่านไม่ได้เอ่ยชื่อเฉพาะนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่ง ท่านเอ่ยตั้งแต่ปีสี่เก้าปีห้าหนึ่งปีห้าสามเป็นการอธิบายความนะครับว่าไล่เรียงไทม์ไลน์มา แล้วก็ จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเดี๋ยวถ้าเสียหายแล้วผมจะพิจารณาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งยังไม่เสียหายครับเชิญครับเชิญเชิญผู้อภิปรายครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ คือถ้าเกิดผมต้องถอนชื่อท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เท่ากับว่าท่านไม่เคยเป็นนะเพราะผมบอกว่านี่คืออดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น และมีการพบครั้งแรก กลับมาอีกครั้งมีการพบครั้งแรกปลายปีห้าสี่ต้นปีห้าห้าพบในสามแหล่งน้ำรอบศูนย์วิจัย
ท่าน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 ต่อเลยครับ ท่านต่อเลยครับ
ผมก็เลยบอกว่าหากปลาหมอคางดำเนี่ย มันไม่ได้มาผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่เขาขออนุญาตมาหมายถึงเอกชนที่ชื่อ ซี พี เอฟ เนี่ยเขาไม่ได้นำมาผ่านการ ขออนุญาตมันจะว่ายมาเองข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศกาหน้ามันก็จะฉลาดเกินไปว่ามันรู้ว่าพ่อแม่มันมาเป็นสัตว์วิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยตรงนี้แค่ว่ายลำพังว่ายมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็เก่งมากแล้วท่านประธานนี่มันว่ายไปโผล่ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันมันฉลาดขนาดนั้นให้มันเป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยไหม มันจะว่ายรู้ตำบลได้ไงท่านประธานแล้วไปเจออยู่ในแวกเดียวกันมันว่ายมาหาพ่อมันที่เป็นสัตว์วิจัยอยู่ในศูนย์วิจัยอยู่ใกล้ๆกันเลยสามคลองเนี้ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมถึงบอกว่าถ้าท่านบอกว่าไม่ได้มาจากตรงนั้นแสดงว่ามันว่ายมาเองมันก็มีความเก่งมากต้องไปวิจัยต่อว่าความฉลาดหลักแหลม
ท่านท่านณัฐชาท่านท่านต่อเลยครับเมื่อกี้ท่านไล่ถึงปีหกสิบแล้วว่ามีการตรวจ ดี เอ็น เอ ผมวินิจฉัยแล้วครับประเด็นนั้นท่านไล่ต่อเลยครับเมื่อกี้ตรวจ ดี เอ็น เอ ปีหกสิบใช่ไหมครับว่าพบว่าเลือดชิด แล้วเสร็จแล้วยังไงครับกำลังฟังอยู่ครับ
และนี่ครับภาพที่มันบาดตาบาดใจของพี่น้องประชาชนเกษตรกรคนไทยทั้งประเทศ ในห้วงเวลาที่ด้านนอกมีความเดือดระอุ พี่น้องประชาชนถามหา สิ่งที่พี่น้องประชาชนเลือกมาบอกว่าอยากจะให้มาแก้ไขปัญหาเป็นฐานเสียงฐานคะแนนของท่านด้วยในหลายจังหวัดใส่เสื้อสีแดงมาเลยบอกว่าจะมาหานายก แต่สิ่งที่เจอ คือนายกไปรับช่อดอกไม้ จากประมงพาณิชย์ บอกว่าไม่ว่าง และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันช้ำใจเกษตรกรคนทั้งชาติ
ท่าน ท่านประธานคะ
ท่านประธานลองฟังคลิปที่นายกสัมภาษณ์ในวันนั้น
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ขอประท้วงค่ะ
เชิญคุณหมอฮะ
ค่ะดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอประท้วงท่านประธานค่ะท่านประธานต้องควบคุม ผู้อภิปรายนะคะให้อภิปรายในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็ประกอบกับข้อหกสิบเก้ามันมีเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมด้วยซึ่งท่านเนี่ย เท็จนะคะ ที่เอามาเอามาชี้แจงบอกบอกว่านายกไม่ได้ทำอะไรเลยรับแต่ช่อดอกไม้นายกเขาครม.เพิ่งจะอนุมัติ งบประมาณและก็ได้ทำอีกหลายๆมาตรการท่านควรจะเรียบเรียงเรียบเรียงแต่เรื่องของท่านแต่ท่านควรจะเรียบเรียง
คุณหมอเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ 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 ผมผมวินิจฉัยก่อน ให้ผมวินิจฉัยก่อนนะ ก็ ญัตตินี้เป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านเนี่ยมีหน้าที่กล่าวหาคนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเขากำลังกล่าวหาอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีผู้ที่ซึ่งซึ่งถูกกล่าวหาในญัตติแล้วก็โดยผู้อภิปรายเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นชี้แจง เป็นหน้าที่ของทางท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณหมอไม่ไม่ต้องชี้แจงแทนท่านนายกแล้วครับ ผมเข้าใจประเด็นที่คุณหมอประท้วงแล้วครับ
นิดนึงค่ะก็คือท่านประธานเนี่ย ช่วยควบคุมในเรื่องของการใส่ร้ายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับจะดำเนินการตามที่คุณหมอว่าครับเชิญท่านณัชชา
ท่านประธานขออนุญาตนิดเดียวครับ เพื่อเป็นบรรทัดฐานครับเรียนท่านประธานผมชุติพงศ์ยุพญโยครับ พรรคประชาชนขอ
ประท้วงเรื่องอะไรครับท่านชุติพงศ์
ผมประท้วงข้อเก้าเรื่องการควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงหกสิบเก้าผู้ประท้วงเมื่อสักครู่หกสิบเก้าประกอบข้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับเขียนระบุไว้ชัดเจนครับท่านเป็นองครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับอ่านหน่อยนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเขียนว่าให้รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชี้แจงด้วยตัวเองผมเห็นตั้งแต่ท่านชัยวัฒนาแล้วครับ
ครับ ครับผมผมผมวินิจฉัยไปแล้วครับ พอครับท่านชุติพงศ์ครับเชิญท่าน ณัฐชาฮะเชิญฮะ
ครับท่านประธานครับ ก็มาถึง เรื่องที่ท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ บอกว่าผมไม่ได้พูดผมบอกผมพูดแล้ว งบประมาณที่ท่านอนุมัติเหมือนซื้อยาพาราไปรักษาโรคมะเร็งท่านไม่ฟังไง ถ้าท่านฟังท่านจะได้ยินเก้าสิบแปดล้าน
ท่านณัฐชาต่อเลยครับ
ผมพูดให้เครดิตท่านนายกเต็มที่
ท่านณัฐชาต่อเลยครับ ท่านณัฐชาต่อเลยครับ
ก็มีการอนุมัติเมื่อไม่กี่วันเนี่ยหกสิบแปดล้านผมพูดท่านประธานถ้าปล่อยเรื่องนี้ผ่านไม่ได้แกฟังไม่จบไง
ท่านท่านประธานคะขออนุญาตค่ะพาดพิงประเด็นคือท่านพูดบอกว่านายกไม่ได้ทำอะไรเลยรับแต่ดอกไม้ท่านต้องอย่าเสียดสีนะคะ ถ้าท่านไม่เสียดสีเนี่ย
เอานี่ฟังได้ทีละประโยคเหรอท่านฟังทั้งก้อนที่เวลาพิจารณาท่านฟังทั้งก้อน
ฟังค่ะดิฉันอยู่
พอสมควรครับ พอสมควรท่านณัฐชาฮะผมขอความกรุณาฮะท่านต่อเลยครับคนประท้วง คนวินิจฉัยคือคนที่ทำหน้าที่ประธานซึ่งผมได้วินิจฉัยไปแล้วท่านไม่ต้องไปวินิจฉัยซ้ำครับ หน้าที่ท่านคืออภิปรายต่อและเวลาท่านเหลือแค่สิบนาทีเชิญต่อให้จบครับ
ครับท่านประธานขอบคุณมากครับ คือความจริงแล้วเนี่ย ผมพยายามอธิบายอยู่กับประเด็นตลอด และสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเขามาที่หน้าทำเนียบเสร็จปุ๊บภาพที่มันบาดตาบาดใจเนี่ยมันคือภาพนี้ถามว่าผมไปเซตฉากให้ท่านนายกเหรอไม่ใช่เขาทำของเขาเองผมไม่สามารถไปสั่งการอะไรเขาได้หรอกแต่มันออกมาแล้วซีนนี้มันบาดใจเหลือเกินเขาถามถึงความเดือดร้อนความเดือดระอุของชาวบ้านที่มายื่นเรื่องปัญหาปลาหมอคางดำท่านนายกตอบถึงความสวยหรูความสวยงามของดอกไม้ ที่ได้รับ มันคนละโลกกันเลย มันอยู่กันสวนทางมากและยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ครับท่านประธานเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเช้านี้สดๆร้อนๆมีผู้อภิปรายท่านหนึ่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านกล่าวตอนท้ายบอกว่าท่านนายกเป็นคนหนุ่มสาวที่แข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศอย่างอย่างมีสติปัญญามีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นด้วยหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อนครอบครัวและพวกพ้องประชาชนชื่นชมและยอมรับแต่ท่านนายกลุกขึ้นบอกว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริงผมงง ผมงงท่านประธานมันยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ว่าเขาเซตฉากเขียนบทไว้ให้เท่านี้ก็ลุกขึ้นพูดเท่านี้เขาบอกว่าให้จับนาฬิกาด้วยนาฬิกาตัวเองก็นาฬิกาตัวเองเขาบอกว่าให้พูดว่าไม่เป็นความจริงขนาดเขาชมยังพูดว่าไม่เป็นความจริงอ่ะ นี่มันยิ่งตอกย้ำนะประธาน
ท่านณัฐชาเข้าเนื้อหาเลยครับ
มันไปกันใหญ่
ท่านครับ
อย่าไปเสียสีเลยครับเดี๋ยวก็จะมีผู้ประท้วง
ไปกันใหญ่แล้วแบบนี้
ท่านครับผมประท้วงครับ
ครับท่านณัฐชา ท่านณัฐชาผมบอกแล้วนี่ไงครับ
ท่านผู้ทรงเกียรติณัฐชาครับ
อย่าไปเสียสีครับท่านณัฐชาครับ
เราให้เกียรติกัน
ความจริงทั้งนั้นท่านประธานที่ผมพูดเกิดขึ้นในสภานี้เมื่อเช้านี้เลยมัน
เอา เอาเนื้อหาสาระของท่านนะครับท่านณัฐชาครับเอาเนื้อหาสาระของท่านนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีผู้ประท้วงแล้วก็ทำให้อภิปรายเนี่ยไม่ราบรื่น พี่น้องประชาชนเขาก็นั่งฟังท่านอยู่ว่าต่อจากภาพเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องราวอย่างไรที่ไปถึงตัวท่านนายกรัฐมนตรีว่า บริหารงานผิดพลาดบกพร่องอย่างไรเขาก็รอฟังอยู่ครับ นะครับท่าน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 ต่อเลยครับท่านต่อฮะ
นี่ถึงตัวแล้วท่านประธานดอกไม้ก็ถึงมือด้วย
ท่านประธานครับ ผมยังยืนประท้วงอยู่นะครับ ผมชัยวัฒนาเจนรัตน์
เชิญครับ เชิญครับ
เพื่อไทยมหาสารคามครับท่านสั้นครับท่านประธานครับเราให้เกียรติกันผมให้เกียรติท่านณัฐชาตลอดครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านด้วย ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้จะเอาลุกขึ้นมานี่ ผมไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าตอนนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่หรือพรรคก้าวไกลประชาชนไม่ว่าหรอกครับ
ท่านประท้วงข้ออะไรครับท่านชัยวัฒนาครับ
ครับผมแค่นี้แหละครับเราให้เกียรติกันนะครับถ้าไม่ให้เกียรติผมก็ต้องอย่างนี้แหละครับท่านประธาน
ไม่ได้ประท้วงนะครับเชิญเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ พอพอพอแล้วมั้งครับเดี๋ยวเสียเวลาครับเอาเก็บเวลาฝ่ายรัฐบาลไว้ให้ท่านนายกได้ชี้แจงเถอะครับ เชิญนั่งเถอะครับ เดี๋ยวให้ผู้อภิปรายเขาอภิปรายต่อเชิญเชิญท่านณัฐชาฮะ
ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับต่อนะครับ สุดท้าย สิ่งที่ชาวบ้านเขาอยากจะถามว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยหัวใจเพื่อใครกันแน่ เพราะสิ่งที่ปล่อยให้เพราะในขณะนี้เนี่ยเราปล่อยให้เสียงกระซิบของนายทุนมันดังสนั่นหวั่นไหวประเทศนี้แต่เสียงตะโกนโห่ร้องผ่านความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนเกษตรกรคนไทยมันแทบไม่ได้ยินเลยในรัฐบาลนี้ จนวันนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนต่างตั้งคำถามว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยหัวใจคือนายทุนหรือเปล่า